สวัสดีครับวันนี้ก็ให้เล่ ว่าเพื่อเปื่อนๆเจอเราถึงเอาไปตั้มก็คือ จะได้ไม่เป็นปัญหา คือตัวนี้ตัดไอ้สั้นลงไป ที่ผมทำตีโกนนะมันอยู่ซับเบอร์กันซึ่งก็ มันดึงขึ้นมาอยากเพราะนอตแล้วมันดึงขึ้นมาอยากก็ตัดไอ้สั้น ดึงไงแน่นอนเลยตัวนี้อันนี้มันดึงไงอันนี้ตัวอยู่ข้างในมัน ปลดน็อตนะครับต้องดึงออกมา ปลดน็อตแล้วก็ดึงออกมามันจะดึงไง คราวนี้วางระบบไป กำลังจะล่ออีกตัวหนึ่ง วางระบบไปกำลังจะล่ออีกตัวอันนี้ก็คือบอกว่า ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัดตัดเอ่อตัวล็อกนี่ให้มันสูงขึ้นมา มันจะออกไอ คราวนี้ตัวตัวเมื่อวานที่บอกไปก็คือได้แก้ไขแล้วตัวข้างใน เนี่ยมันมันจะดึงออกมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก็เต่านี้ สวัสดีครับ